จ้า วันนี้จะมา ให้ดูเห็ดนะจ้า เห็ดที่เก็บมาได้ ได้เยอะขนาดไหนเลยจ้า ล้าง ล้างเรียบร้อยแล้ว เยอะแยะเลย ได้ ได้เยอะอยู่นะ เยอะเลยแหละ แต่เห็ดมันเป็นเห็ดบานเนาะ ช่วงนี้เห็นเห็ดบาน ได้เยอะ บานหรือตูมก็กินได้จ้ะ เป็นเห็ด ที่มีราคาแพงเนาะ ก็ล้างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะดองนะจ๊ะ นี่ก็มาใส่หม้อ ใส่หม้อ ฉีกใส่หม้อไม่ฉีกก็ได้ เอาเกลือโรยลงไปหน่อยนึงนะจ๊ะ ใส่เกลือไป หนึ่งช้อน ใส่น้ำปลาอีกหนึ่งถ้วยนะจ๊ะ เอาน้ำปลาใส่ลงไปประมาณหนึ่งถ้วย ประมาณหนึ่งถ้วยนะจ๊ะ น้ำปลา น้ำปลาอะไรก็ได้ที่เป็นน้ำปลา เวลาไปต้ม ฝานหอม ฝานพริก เขาก็จะอร่อย เติมน้ำไปหน่อยหนึ่ง ต้มมันจะอร่อยมากเลย มีกลิ่นน้ำปลาหอมๆนะจ๊ะ อันนี้คือการทำเห็ดดองแบบโบราณง่ายๆ ดองเห็ด ดองเห็ดโคน ดองเห็ดปวกนะจ๊ะ น่ากินไหมจ๊ะ เก็บใส่ตู้เย็น ต้มแล้วเก็บไว้กินได้หลายวันเลยจ้า เก็บไว้กินได้หลายวันเลย